โรงพยาบาลพระราม 9 ฉลองครบรอบ 30 ปี จับมือพันธมิตรพร้อมเดินหน้าสู่ Digital Hospital เต็มรูปแบบยกระดับการให้บริการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านสุขภาพ ยังคงเดินหน้าในการยกระดับการพัฒนาการให้บริการคนไข้ที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลพระราม 9 กันอย่างต่อเนื่องค่ะ ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดโรงพยาบาลพระราม 9 ค่ะ จัดงานฉลองครบรอบ 30 ปี นำโดยนายแพทย์เสถียรผู้ประเสริฐ กรรมการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระราม 9 โดยได้มีการจับมือกับพันธมิตรค่ะ ในด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านสุขภาพค่ะ เพื่อสร้างบริการทางการแพทย์ให้ครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อก้าวสู่การเป็น Digital Hospital เต็มรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงโรงพยาบาลพระราม 9 โดยที่ไม่ต้องเดินทางมายังโรงพยาบาล ด้วยบริการ telemedicine ค่ะ บริการตรวจประเมินสุขภาพ Medical Device ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรค่ะ มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ด้านสุขภาพ และเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 30 ปี โรงพยาบาลพระราม 9 ค่ะ ยังได้จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ โปรแกรมตรวจสุขภาพกว่า 30 รายการ มาให้ทุกคนได้ check up สุขภาพกันอีกด้วยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้กันค่ะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ คือเราก็คงต้องมีการปรับตัวองค์กรเพื่อให้เข้าสู่ Digital Hospital ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีการ collaborate กับบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ ที่ เทคโนโลยีที่เชื่อถือได้ทางคุณภาพทางการแพทย์ ปกติเทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถจะตอบสนองได้ จะต้องมีบุคลากรทางการแพทย์และโนว์ฮาวเนี่ยมาผสมกันเพื่อจะ ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่คนไข้ ในอนาคตเรามองว่าการรักษาทางไกลหรือการที่เอาโรงพยาบาลไปไว้ที่บ้านเนี่ยจะเป็นคำตอบในยุค ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วอย่างเช่นที่เราเห็นมีโควิดวันหลังก็จะมีโรคแปลกๆเข้ามาอีกนะครับ การดูแลคนไข้ที่บ้านโดยไม่ต้องมาออกมา expose ข้างนอกเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ แม้กระทั่งคนสูงอายุนะครับ อาจจะมาเจอหมอสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็ follow up ทางไกลที่เราพยายามจะทำขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะการตรวจน้ำตาลตรวจชีพจรทุกอย่างเหมือนกับท่านได้อยู่ในโรงพยาบาล แต่ สามารถอยู่ที่บ้านได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะมองในอนาคตนะครับ เพื่อต่อยอด โรคซับซ้อนโรคยากๆที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งการป้องกันโรคการดูแลรักษาตัวที่บ้าน โดยใช้ telemedicine เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา วางแผนไว้อยู่ครับ การตรวจของรังสีเอ็กซเรย์ซึ่งต่างประเทศเนี่ยพิสูจแล้วมัน work ปกติเนี่ยเอ็กซเรย์ทั่วๆไปถ้าเป็น เอ็กซเรย์ปกติ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ AI เนี่ยจะจับภาพได้ดีเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยมีจุดที่แปลกๆ บางทีแพทย์ ดูอาจจะมองไม่เห็น AI ก็จะดูให้ก่อน แต่แน่นอนทุกอย่างก็คงจะต้องผ่านมือหมอด้วย AI เหมือนจะช่วยในเบื้องต้น จะทำให้ load ของหมอเนี่ย เร็วขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกันความผิดพลาดได้มากขึ้นครับ จองคิวออนไลน์เนี่ยปัจจุบันนี้เรามีอยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่สะดวกโเช่นการชำระเงินทางออนไลน์ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมเข้าไปในระบบปัจจุบันที่เรามีอยู่แล้วนะครับทุกอย่างก็คงจะต้องค่อยๆเพราะอย่าลืมว่า คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆ 70-80% ก็อาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้าน เทคโนโลยีทางด้านมือถือบางคน อาม่าบางคนอายุ 70-80 ยังใช้มือถือไม่เป็นลูกหลานก็ไม่ได้อยู่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างแต่มันก็จะเป็นคนไข้บางส่วนที่จะช่วย นะครับเพราะนั้น ทุกโรงพยาบาลผมว่าก็คงมีความตื่นตัวและก็จะ ก้าวหน้าไปทางด้านนี้ อันนี้ก็คงเป็นเทรนด์ทั่วโลกและทั้งประเทศไทยด้วยครับเราคงไม่ได้บอกว่าเราเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะครับแต่ทุกคนจะต้องปรับตัวเองเพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันไม่แน่นอนนะครับอย่างที่เขาบอกมันมีปัจจุบันนี้มีตัว U อยู่ 3 U U แรกคือ uncertainty มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอันที่2คือ unpredictable บางทีเราคาดเดาไม่ได้ว่า โรคนี้จะรักษาหายเมื่อไหร่อยู่ได้ปี2ปี3ปีเช่นโควิด U ที่3ก็คือ unprecedented คือไม่เคยมีมาก่อนนะครับเช่นสงครามอยู่ๆก็มีสงคราม ที่รัสเซียยูเครนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการปรับตัวทางดิจิทัลหรือคนในองค์กรเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เราปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมพวกนี้ได้ โดยที่เรายังไม่รู้อะไรจะเข้ามากระทบครับผมว่าทุกโรงพยาบาลก็คงจะมีนโยบายทางด้านนี้นะฮะแต่ของเรานี่ เราวางแผนอันนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว